สวัสดีครับ ทุกทุกท่านครับ เช้านี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เมื่อเช้าเวลา เจ็ดโมงครึ่ง ผมได้ไปยืนที่ระเบียงบ้าน ก็มองไปข้างหน้าเห็นท้องฟ้าแปลกๆ กลุ่มก้อนเมฆนะครับ มันเหมือนกับว่าคล้ายๆกับหนังเรื่องหนึ่ง คือเรื่อง ID4 สงครามวันดับโลก ID4 สงครามวันดับโลก ซึ่งเป็นหนังระดับ ห้า ดาวของอเมริกาสัญชาติอเมริกันครับ กำกับโดยโรแลนด์ เอเมริก ส่วนผู้สร้างนะก็จะเป็นของบริษัท Twentieth Century Fox ผมดูหนังเรื่องนี้หลายรอบ แล้วก็เก็บพวก วี ซี ดี ดี วี ดี บูเลเก็บเอาไว้ ว่าหนังอย่างเงี้ย ต่อไปก็หายาก หนังเรื่องนี้มีสองภาคนะครับ ภาคหนึ่งโอเคเลย แต่ภาคสองก็ก็ไม่ไม่ไม่ work เท่าไหร่ครับ ในในความคิดผมนะ ทุนสร้างก็เยอะพอสมควร เจ็ดสิบห้าล้านดอลลาร์ ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพนิ่ง
ก้อนเมฆวันเนี้ย มันเคลื่อนมาน่ากลัวมาก
วิดีโอบ้าง ไทม์แลปเป็นบางส่วน อยากจะแชร์ให้พี่น้องทุกๆท่านได้ดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์นั้นมันเหมือนในหนังไหม
เหมือนในหนังเลย
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ
ไอ ดี โฟ
ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
สงครามวันดับโลก
ส่วนพื้นเพของผมก็เป็นคนทางภาคอีสานอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับผม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ จากใจจริงเลยครับ อีสานไงง่องครับผม
แรกๆก็น่ากลัว